จริงๆแล้ววันนี้มันมีเหตุการณ์บังเอิญหนึ่งเรื่องนะครับ ซึ่งบนเวทีนี้นะครับที่ผมได้มีโอกาสร้องเพลงอยู่นะฮะแล้วก็พี่ๆนักดนตรีน้องๆนักดนตรีทุกคนนะครับมาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรีนะครับซึ่งก็เป็นโรงเรียนเก่าของผมเองนะครับผมแล้วก็ผมเองก็เคยมีโอกาสอยู่ในวงพัชจุรีด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้พี่ๆน้องๆชาวเตรียมอุดมศึกษาหน่อยได้ไหมฮะ อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็ เขาเรียกว่าระลึกถึงความหลังนะฮะวันนี้ นักดนตรีหรือว่าแดนเซอร์โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาท่านไหนนะครับที่มายืนอยู่ข้างๆผมบนบนเวทีนะฮะ เห็นที่คอผมไหมครับ ทั้งหมดนี้ ถ้าเกิดใครมายืนอยู่ข้างผมบนเวทีนะครับ นั่นแน่เตรียมตัวกันใหญ่ ถ้าใครมายืนข้างผมบนเวที ภายในห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดยังครับใจเย็นฮะ อ่ะเถิบเถิบทางซ้ายนิดนึงอะไรครับอะไรฮะเถิบทางซ้ายนิดนึงครับ อันนี้เป็นพี่น้องชาวเตรียมอุดมศึกษา อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปว่าใครมายืนกับผมภายในห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนี้ ผมขอบคุณมาก ผมต้องบอกว่า อะไร พี่พี่จะผายมือให้เฉยผมจะบอกว่าน้องๆทุกคนศักยภาพดีทุกๆคนครับนี่เป็นนักร้องนี่ผมก็รู้จักน้องๆมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับประกวดด้วยกันนี่ก็ทำหน้าที่เป็น
เอ่อ percussion ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อโอโอปอครับ
ชื่ออะไรนะ
โอปอโอปอ
โอปอตื่นเต้นหรือเปล่า
นิดหน่อยฮะ
นี่โอปอนะครับอาเสียงปรบมือให้น้องด้วยฮะ ต่อไปครับนักร้อง
ชิวครับ
ชื่ออะไรนะฮะ
ชิวครับ
อ่าน้องชิวนะครับคนนี้ก็โหในกระแสโซเชียลดังมากต่อไปทำหน้าที่อะไรครับ
เล่นเบสครับ
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อนนท์ครับ
ชื่อนนท์นะครับมีแฟนหรือยัง
ยังครับ
อยากมีไหม
ไม่อยากครับ
ไม่อยากมีแฟน นี่คุณแม่หรือว่าคุณครูมาคุมด้วยใช่ไหม ไม่มีเนาะโอเคเรียนไปก่อนต่อไปชื่ออะไรฮะ
ชื่อมาร์คครับ
ชื่อมาร์ค มาร์คถ้าพี่เดานะหนูเป็นนักดนตรีใช่ไหม ถ้าพี่เดาจากทรงนะ ไม่คีย์บอร์ดก็เปียโน
กีตาร์ครับ
ผมอยากรู้ว่าน้องจะเป็นคนโกหกหรือเปล่าเพราะผมเห็นน้องดีดกีตาร์อยู่นะฮะนี่ถือว่าเป็นเยาวชนที่ดี ต่อไปนี่พี่ดูจากการแต่งตัวแล้ว ไม่พลาดแน่ๆ ครูฝึกสอนใช่ไหม ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อโฟกัสค่ะ
โฟกัสมีแฟนหรือยังจ๊ะ
ไม่มีค่ะ
อยากมีไหม
ไม่อยากค่ะ
ตั้งใจเรียนไปก่อน คนต่อไปครับชื่ออะไรฮะ
ชื่อแพนค่ะ
ชื่อแพน เป็นนักร้องใช่ไหม มีแฟนหรือยัง
รอนานมากแล้วค่ะ ไม่มีสักที
เออน้องแพน อยากมีใช่ไหม อยากมีแฟนไหม
ไม่อยากค่ะ เฉยโปรโมทเฉยๆเป็นพิธีไม่อยาก
ไม่อยากมีแต่โปรโมทเฉยๆ อันนี้ก็ตั้งใจเรียนไปก่อน ต่อไปฮะ ยายัง คุณแม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเตยค่ะ
ชื่อเตย มีแฟนหรือยังฮะ
ยังไม่มีค่ะ
อยากมีไหม อ๋อ อะไรนะ อ๋อ พี่ขอโทษ ไม่รู้ น้องบอกแม่มาดูตอบไม่ได้ อ่ะเสียงปรบมือให้น้องๆด้วยครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมตามสัญญานะครับ วันนี้ผม โอ้โห ไม่มีอะไรจะให้ด้วย เดี๋ยวนะ อ่ะ เดี๋ยวลงไปก่อนพี่ไม่มีอะไรจะให้ ขอบคุณมากจริง ขอบคุณมากจริงนะฮะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากมาเต้นเต้นได้ตลอดนะ เราเนี่ยวิ่งหกล้มมาเลยนะ คนแรกเลย แหม มาร์คใช่ไหม โอปอ ลืมซะแล้วเราความจำสั้น ขอบคุณมากนะครับ เป็นสีเป็นสันเนาะ หนูอยากขึ้นมาไหม หนู คนนั้นชื่ออะไร เรียกเรียกเรียกมาให้พี่หน่อยสิ ชื่ออะไรนะอ่ะเสียงปรบมือให้น้องหน่อยฮะ